Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz9 channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับมาต่อเกม The Battle Cats ครับวันนี้เรามาเล่นด่านศึกสุดท้ายราชาขบถนะครับ จริงๆมันมาเมื่อวันก่อนอะอัดไว้แล้วด้วยนะครับแต่ว่ามีเวลามาทำวันนี้เนาะ อ่ะลุยกันเลยครับ มีกี่ด่านไม่รู้นะเป็นด่านยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนี่เพิ่งเล่นอุ้ย เฮ้ยไอตัวนี้ผมเคยมี ไม่ใช่เคยมีครับตอนนี้ก็ยังมีอยู่นะ มันเป็นตัวที่ใช้สู้ธาตุดำอ่ะ ผมมี แต่ผมไม่รู้ชื่อเพราะว่าผมไม่ค่อยได้ใช้ ตัวอะไรนะ โนบุนากา มีจริงๆอ๋อมันมาเป็นบอสด่านนี้เหรอ อ่ะโอเคครับ เฮ้ยจะว่าไปลืมไปแล้วเนี่ยว่าสมมติถ้าเราเล่นด่านจบนี้ไอ้จบด่านนี้ใช่ไหมเราจะได้ตั๋วแพลทินัม1ใบใช่ป่ะแสดงว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้สุ่ม เดี๋ยวไว้ค่อยทำคลิปสุ่มแล้วกันนะครับ ขอสาธุขอให้ได้ตัวที่ไม่ซ้ำเถอะเพียง ว่า เคย2ครั้งก่อน สุ่มได้ตัวซ้ำหมดเลยนะครับที่ได้ตัวแพลทินัมมานะ รอบนี้เราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราคงจะได้ตัวใหม่ๆบ้างนะครับ ไปลุยกันต่อ ขอบคุณทั้ง 25-26 คนที่ดูคลิปตลอดเลยนะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้นะครับ เป็นใครก็มารายงานตัวหน่อยนะครับเดี๋ยว จะเก็บ ไว้ใน บันทึกนิดนึง โอเคไปลุยกันต่อ ตอนนี้ผู้ติดตามเท่าไหร่อ่ะ72ใช่ไหม อ่ะไม่เป็นไรค่อยๆค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับ ขอปรับทับแป๊บหนึ่งนะทุกคน รู้สึกว่ามันมีธาตุดำมาผสมด้วยนะ แมวซามูไรตัวนี้มัน สามารถหยุดเวลาธาตุอะไรได้นะธาตุแดงได้อะ มาแล้วมันเริ่มถึกขึ้นนะครับแล้วก็ตัวนี้มันมีโอกาสหยุดเวลาด้วย เห็นป่ะหลังๆมา damage เริ่มแรงแล้ว มันจะไปหนักตอนไหนรู้ไหมมันจะไปหนักตอนที่ ดันหลังๆอะ เราต้องหาแมวที่รู้สึกว่าโจมตีแรงๆแล้วก็โจมตีระยะไกล นะครับ แต่จริงๆเล่นจบไปแล้วนะแฮ่ <laughs> เล่นจบแบบ2มงกุฎไปแล้วครับแต่ว่าตอนเล่น2มงกุฎไม่ได้อัดนะ แต่ว่าวิธีการเล่นคือเล่นแบบเดียวกับ1มงกุฎเลยครับเดี๋ยวไปดูด่านสุดท้ายแล้วกันว่าผมใช้ตัวอะไรก็คือผมใช้ตัวนั้นแหละในการจัดการนะ เผื่อใครแบบยังไม่ชนะนะครับแต่ว่าวิธีการเล่นด่านแบบนี้ เทคนิคของผมก็คือ อย่าใช้ตังค์สุรุ่ยสุร่ายครับ ใช้แบบ ที่มันจำเป็นนะ หลังจากที่เราได้เล่น1มงกุฎไปไงเพราะว่าไอ้ ทุกคนเห็นเหรียญปะเหรียญข้างบนนะผมมีอยู่ 71,630 แต่พอเล่นไปเรื่อยๆมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะ ก็ถ้าเราเล่น เก็บจนแบบ ตลอดนะครับด่านพิเศษที่มันมาอยู่ในด่านในดินแดนโน้นดินแดนนั้นดินแดนนี้ผมจะเข้าไปเล่นตลอดแล้วก็ทำเป็นคลิปสั้นนะก็ลองไปดูได้นะครับ เราไปเก็บกองทุนให้มัน กองทุนเงินให้มันสูงขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่เราจะสามารถเรียกแมวเก่งๆได้นะ เนี่ยเห็นไหมมันเริ่มตึงแล้วครับ แต่ก็ยังชนะมาได้อะโอเค เดี๋ยวมันจะไปยากไอ้ด่านหลังๆแหละเพราะว่า มันก็เริ่มถึกขึ้นใช่ป่ะ ต้องไปดูครับว่าด่านหลังๆมันมีตัวอะไรผมก็เล่นไว้พักใหญ่ก็ลืมดูเหมือนกันเดี๋ยวต้องไปดูด้วยกันนะ ไปต่อครับ วงเล็บไร้ปานี อยากได้ตัวที่โจมตีระยะไกลนิดนึง เอาไซเบอร์พังดีกว่าไซเบอร์พังนี่เป็นแมวที่แบบช่วยชีวิตผมมาหลายรอบมากเลยนะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ครับ เดี๋ยวเอาไอ้นี่ตัวครับแมวมือปืนซุ่มยิง เอามาช่วยกัน แต่ตัวนี้มันโดนผลักหรือเปล่าวะต้องดูก่อนนะไอ้บอสเนี่ยโนบุนากะเนี่ย โอ้โหอากุ เดียว โอ้อากุซากด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นหมานะ พูดถึงนี่หน่อยได้ไหมพูดถึงตัวหมาทาสซากหน่อยได้ไหม จำได้เลยว่าสมัยแรกๆที่ผมเล่นใช่ไหมผมไม่รู้ว่ามันคือทาสซากไงแล้วก็ถามไปอยู่ๆโดนด่าเฉยเลยครับ ไปย้อนดูได้นะ คือบางทีเราเข้าใจว่า หลายคนก็เล่นเกมนี้ แต่ต้องอย่าลืมนะว่าแบบบางคนเขาเพิ่งเล่นนะ ไปโชว์ภูมิโชว์พาวอะไรไม่รู้แล้วก็มาด่าเราว่าแบบ ไม่ฉลาดเลย เอ้าจะรู้ไหมเนี่ยว่ามันคือทาสซาก แรกๆเราก็ไม่รู้หลังๆโอเคเรารู้แล้วแต่เราก็ไม่เคยบ่นใครนะ ไม่เคยแบบ พี่ตัวนี้ใช้ทาสซากหรือเปล่าเราก็ไม่เคยแบบใช้คำแบบนั้นกับการว่าคนอื่นนะ ส่วนใหญ่เราก็จะตอบไปว่าใช่ครับมันคือทาสซากเนี่ยตอบแค่นี้มันก็ตอบง่ายๆนะบางคนมาตอบแบบ ไม่รู้เหรออะไรแบบเนี้ย <laughs> ไม่รู้เหรอเป็น สัตว์ที่กินหญ้าเป็นอาหารหรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยอะไรแบบเนี้ยก็แบบ คนแบบนี้เนาะ มาบ่นให้ฟังครับแต่ว่าเจอจริงๆนะลองไปดูได้ ก็คอมเมนต์นั้นยังอยู่นะครับไปดูได้เหมือนกัน เป็นคนแบบนี้เป็นคนที่แบบไม่ควรคบไม่ควรยุ่งเกี่ยวควรจะบล็อกไปเลยอะไรแบบเนี้ย เห็นไหมมันเริ่มถึกขึ้นแล้วทุกคนโนบุนากะ เพราะฉะนั้นเราต้องรอให้ ไซเบอร์พลังนะครับ ออกมา เราไม่ได้เอาตัวสู้อากุมาด้วยอะ ถ้าเอาตัวสู้อากุอย่างเช่น แมวกรวยนะแมวกรวยเนี่ย315ใช่ไหม หรือ365สักอย่างเนี่ยนะราคา ก็ถือว่ากำลังดี เดี๋ยวดูมือปืนหน่อยมือปืนมันยิงแล้วมันผลักไหมอะ หรือติด ติดชะลอไหม แมวปลาว่ายน้ำเนี่ยต้องปล่อยในจังหวะดีๆนะครับบางทีปล่อยไปปุ๊บโดนเลเซอร์จากบอสก็จบเลยเหมือนกัน ยังไม่ทันจะโจมตี ถึงแม้ว่าจะโจมตีแรงนะครับ เอ๊ะมันโดนผลักไหมอะ ไม่ผลักนี่ว่า ใช่ไหม น่าเออจริงด้วย แสดงว่าแมวมือปืนซุ่มยิงไม่ได้ช่วยอะไรครับ ต้องใช้ไซเบอร์พลังอย่างเดียว ก็ระดับ2มงกุฎนะครับผมไม่ได้ใช้แมวมือปืนซุ่มยิงนะผมใช้ไซเบอร์พัง4ตัวถึง5ตัวนะในการจัดการ ใช้ระยะเวลาในการเล่นนานมากเลย จนรู้สึกว่าเฮ้ย เราต้องเล่นด่านหนึ่งต้องใช้ เวลาในการเล่นขนาดนี้เลยเหรอ อะไรประมาณนี้นะ แต่เราลองเล่นไปครับ แต่มันคือด่านสุดท้ายแล้วนะในอีเวนต์นี้ต่อไปน่าจะเป็นอีเวนต์ collab ป่ะที่กำลังจะมาถึง ไม่แน่ใจว่า เอวาเกเลียนจะมาก่อนหรือ โซนิกจะมาก่อน หรืออาจจะไม่มีมาเลยก็ได้นะต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งแต่ว่าเราเก็บอาหารแมวพร้อมแล้วนะครับ 3,000 กระป๋อง เพื่อไว้ในการสุ่มโดยเฉพาะ ส่วนตัวแรกก็เก็บไว้สุ่มโดยเฉพาะเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นก็ช่วงนี้จะไม่มีการสุ่มอะไรยกเว้นตัวแพลทินัมเดี๋ยวหาเวลาไปสุ่มก่อน แต่ไม่ใช่คลิปนี้แน่นอนนะ เห็นไหมหลังๆมาเราเริ่มต้องประหยัดแล้วครับ บางทีเราก็ฟุ่มเฟือยไปเยอะมากกับช่วงต้นๆเกมนะ เห็นไหมมือปืนซุ่มยิงมันไม่ได้ผลักนะครับ เหมือนมันจะโดนโล่บาเรียอะไรสักอย่างด้วยเห็นปะ ยิงไม่เข้า ตรงกันข้ามครับ ไซเบอร์พลัง2ตัวช่วยกันยิงตุ้มตามตุ้มตามเลยเดี๋ยวผมตัดไว้ถ้าจัดการได้เดี๋ยวผมตัดไปตอนจบเลยนะเพราะว่ามันกินเวลาไปนานมาก ขนาด1มงกุฎอะผมยังใช้เวลาเล่นประมาณเกือบครึ่งชั่วโมงเลยในด่านนี้นะครับ ใช่เพราะว่า damage ไซเบอร์พลังมันไม่ได้โจมตีแรงไงเราเน้นที่แบบ ไม่ให้มันเข้ามาใกล้เรามากครับ ตัวนี้ก็น่ารำคาญนะไออากุมิสเตอร์เนี่ย ทุกคนเหลือเงิน150โอเคเรียบร้อยเดี๋ยวผมตัดไปตอนนี้เลยแล้วกันนะครับ ตัดไปตอน สร้าง damage จะจบเลยแล้วกันนะโอเคเนี่ย <laughs> เกือบแล้วเกือบตุยจริงๆนะรอบนี้แต่ก็ชนะมาได้ครับเรียบร้อย จบแล้วครับอวสานด่านนี้เรียบร้อย